อุ้ย ฟอร์ด ทำไมนายเข้ามาดู เราตลอดเลย ฟอร์ดหรือฟอร์ดฟอร์ดสิ รอครับรอโคตรครับ ไปเรื่อยนะ เตยโม <coughs> พี่ชูสวัสดีครับ คิดถึงไหม อันยอง โอ้โห หน้า อันยองฮันเซโย เตอร์ไหนดีอะ โอเค ได้ยินยังครับ ได้ยินยัง แป๊บนึงนะ ได้ยินยัง อันนี้ได้ยินยัง อ๋อ pop filter อ๋อ เสียงหาย pop filter เข้าใจละ Love you from Philippines มาแล้ว <coughs> ไหน เขาเล่นยังไงกันบ้างอะเวลาไลฟ์มีตอบคำถามด้วยเหรอ ตอบคำถาม ตอบคำถาม ได้ยอนละ ได้ยอนละคืออะไรอ๋อ คืออะไรอะได้ยอนละ Pierre, can you give me advance happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you. Okay, the voice is okay now. Thank you. What did you do today? ปลอบใจเราหน่อยคุณโลก ก็ Seven Forever แล้ว ใช่ครับ เศร้านะ แต่ก็ต้องเดินต่อไป ผมผมเพิ่งตามเองแต่ก็ได้ เจอแบบนี้ก็เสียใจ อยู่กับครูเทียนหรือเปล่านะ ครูเทียนคือใคร <laughs> เอ้ย <coughs> ว่าไงครับ You are star. No, I'm not star. I am actor. <laughs> I'm not star. I am actor.
พูดว่าอะไรนะ
<laughs> Actor.
อ๋อ โอ๊ย
Actor. อุ๊ย <coughs> Where is me? He is eating now. เพลงนิทานพันดาวพอมาก ใช่ครับ พอมากๆ รอชมกันแล้วก็รอฟังกันพรุ่งนี้นะครับผม
หวาซาน
ทำไมพี่เห็นครึ่งหน้าอ๋อโทษทีกรี๊ดเสียงพี่มิกฮันแน่
แกโทรศัพท์ฉันอยู่แถวนั้นไหม
You are so handsome. Thanks. Have a good day, P. Take care. Everything for your series. Thank you. Thank you for wait for my show.
ไม่แพนกล้องไปที่มิกบ้างหรอ <laughs> ร้อยทานพันปีนะคะ ไม่พันปีแล้วครับ พันดาวแล้วครับผม <laughs> We wanna see your girl here at Philippines. I wanna go. เป็นพระเอก เอ็ม วี ด้วยใช่ไหม <coughs> ไม่บอก <laughs> How is your speed class? <coughs>
โอ้ย
You thought, Can you tell some about เอ็ม วี How to say นะ ขอกำลังใจสิเธอ ขอกำลังใจสิเธอฮือเป็นไรครับ สวัสดี สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้นับดาวได้เป็นหมื่นดาวแล้วนะ <coughs> ครับ <coughs> น่ารักมาก Say hi for Are you cold? No. I'm not cold. สวัสดีครับ ปอน <laughs> ยังอยู่อีกเหรอ Take care Earth. Are you sick? Oh, I'm not sick. ทำไมเดือนนี้ยาวนานมากจังคะ เพราะว่าอะไรครับ You are amazing. I love you so much. Love you too. <coughs> โอ้ย <coughs> อันยง เอิร์ธ เต คเวโร มัชโช สวัสดีคุณติ้ง สวัสดีครับ พี่เอิร์ธทำอะไรคะเนี่ย <laughs> ไม่ทำอะไรครับ ว่างๆ แวะเข้ามาทักทายครับผม จ้า Good night Good night สวัสดีครับพี่แนน Hello ไหนช่วงนี้ใครทำอะไรบ้าง Work from home กันใช่ไหม โรงเรียนเปิดเทอมยังไง First up peace <coughs> ร้องเพลงนิทานพันดาวให้ฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมคะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเพลงอะไร เพลงอะไรครับ ทำไมพี่เอิร์ธน่ารักจังครับ หึ ท้องร้อง เฮ้ย
ลองลองหรือตดเอาดี
ท้องร้องท้องร้อง
ๆโอ้โห
ท้องร้องไม่ไหว พร้อมโบกรถแดงขึ้นผาปันดาวแล้ว น่ารักมาก อืม Please say my name Lika Lika Can you sing an English song for everyone? เสียงดังมาก ได้ยินเสียงด้วยเหรอ Hi Glenn.
ผม
และ
แล้วก็ฮะ
ไลน์ทีวี
แล้วก็ใน ไลน์ ที วี นะครับ สี่ทุ่มครึ่งครับ อืม ดูย้อนหลังได้ใน ไลน์ ที วี เลยนะฮะ ขายของ <coughs> ไม่รู้ว่ามันจะออกมาถูกใจคนดูหรือเปล่า แต่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม มีเรื่องเล่าเยอะแยะ <laughs> ครับ โอ้ ขอดูหน้ามิกสักนิดได้ไหมคะ
เดี๋ยว
ลุกไปเองอย่า ไม่
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
แกแกปิดอย่าเพิ่ง
เออเออ <coughs> ปล่อยกี่โมงคะ อันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ น่าจะประมาณช่วงตอนเย็น ถ้าถ้าไม่มีผิดพลาด อืม อะไร ไม่เป็นไร อืม
เอโล
เอโล
เอนดา
เฮ้ย โห อะไรอะ บายบาย มี อุ๊ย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  พี่ต้องสวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่ต้องสวัสดีครับ
พี่บูตรงนี้ ทำไมเราไม่เปิดแอร์วะ ไม่ร้อนจัง
ใช่
Yeah, make so cute. บ๊ายบาย น่าเกลียดอยู่ด้วยกันดึกดื่น อ้าว <laughs> พี่โจ้สวัสดีครับ คิดถึงพี่ๆนะคะ คิดถึงพี่ๆนะคะ <laughs> ร้องเพราะเขินใช่ปะ ถ้าร้อนต้องทำไง ต้องทำไง เปิดแอร์ครับ Got seven forever. <coughs> หึ
ปิดยัง
ปิดแล้ว <laughs> มันกินไม่หยุดเลย อีนี่นี่ จะเรียกนิทานพันดาวนะ ใช่ พี่โจ พี่ออฟบอกแล้วครับ ยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผม รีแอคก็
อย่าแรงนะพี่โจ
อย่าแรงนะครับ
<laughs> อย่าแรงนะพี่โจ
<laughs> อย่าแรงนะฮะ ได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วย บ๊ายบายครับ เจอกัน อย่าลืมนะครับ พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะครับ มีเอ่อ เอ็ม วี ดาวพดาวปล่อยเป็นครั้งแรก พรุ่งนี้อ๋อ หึ หึ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย